สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ค่ะมาแล้วค่ะมาอีกแล้วค่ะ วันนี้คุ้มพันมานาตะวันค่ะ นี่ค่ะมาดูข้าว แล้วก็จะมาล้อมรั้วอีกที่ยังไม่เสร็จค่ะ เอฟ ซี ค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยค่ะที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะนี่ค่ะ สวยงามค่ะข้าวงามงามค่ะพี่น้องนี่ค่ะ นี่ค่ะ ข้าวกำลังออกรวง ไว้สูบน้ำใส่ให้นี่แหละค่ะพี่น้องน้อยนึง เขายังไม่ออกรวงนิดนึงสูบเพิ่มเติมสักหน่อยนึง ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยค่ะที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะนี่ค่ะ เย็นสบาย วันนี้คุณพ่อมาด้วยค่ะคุณพ่อมาเที่ยวนา นี่ค่ะว่าจะนำลวดหนามมาขึงตรงนี้เลยค่ะ บรรยากาศดีดีพี่น้องเย็นลมเย็นพัดสวยสวย ไทยบรรยากาศงามๆมาฝาก เอฟ ซี ค่ะ ไปพี่น้องคุมพันพาเลาะไปเบิ้งเขา วันนี้ไม่ได้ใช้ขากล้องนะคะถือเอา โอ้อันนี้ก็มีน้ำอยู่ น่าจะโอเคอยู่ค่ะ นี่ค่ะว่าจะเอาลวดมาใส่ตรงเนี้ย อันนี้เพราะว่าไม่มียังไม่มีลวด กลัววัวเข้ามา ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะอันนี้ออกรวงแล้วค่ะ รวงใหญ่ๆนะลูกแม่นะ นี่ค่ะ เริ่มออกรวงแล้ว โอ้ อันนี้เป็นแปลงที่สองค่ะ เอฟ ซี ค่ะ สวยงามเหมือนเดิมค่ะนี่ค่ะ ต้นยูคาตัดกันดีดีค่ะ นี่ค่ะ เอฟ ซี ค่ะแปลงที่สองสวยค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้ยังชุดไม่ค่อยพร้อมค่ะ ไปพี่น้อง คุมพันธุ์ที่พาเขาไปเบิ้ง ล่มหัวสักกระเทียมจุนซะเนาะ งามงามพี่น้องคุมพันธุ์สอน ถ่ายมาฝาก เอฟ ซี ทุกวันค่ะอัปเดตให้กับ เอฟ ซี ดู ให้นี่น้ำไหล นี่ค่ะ สวยงามค่ะโอ้ นี่ค่ะพี่น้อง สวยมากเลยค่ะ รวงข้าว พลิ้วไหวโอนเอ็นไปตามแรงลม สวยงามยิ่งนักค่ะนี่ค่ะ บรรยากาศธรรมชาติท้องทุ่งนาเรา สวยค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยค่ะที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ อันนี้อีกแปลงที่สาม พูนพี่น้องคน ขึ้นไปสุดด้านบนนั่นค่ะ ตอนนี้เป็นสี สีสวยเลยค่ะ เดี๋ยวอีกสักหน่อยก็น่าจะ สีเหลืองทอง เหลืองเต็มทุ่งนาค่ะอีกหน่อย ตอนนี้ก็ดูชื่นชมดูรวงข้าวค่ะ เพิ่งออกรวงค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี มากๆเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตาม กดไลค์กดแชร์ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องเนี่ย งามงามพี่น้องค่ะ โอ้เป็นตาสะอ่อนค่ะพี่น้อง ลมพัดพลิ้วไหว รวงข้าวโอนเอ็นไปตามแรงลมค่ะ สวยสุดยอดเลยค่ะ เข่าห่วงไงพี่น้องอย่าลมเด้อ อย่าลมเด้อย่านเขาล่ม อย่าล้มนะลูกนะนะลูกแม่นะ โอ้โห สุดยอดเลยค่ะ อันนี้เป็นแปลงที่สามค่ะ เอฟ ซี ค่ะห่วงย้อยใหญ่พี่น้องเลยค่ะ สุดๆเลยค่ะ ลมพัดเย็นสบายจะเข้าหน้าหนาวแล้วค่ะ สวยงามค่ะนี่ค่ะ เวลาถ่ายข้าวให้กับ เอฟ ซี ดูถ้าเดินไปเดินมาเนี่ยก็จะทำให้ลายตา เอฟ ซี จะลายตาเพราะนั้นก็คือให้นิ่งๆจุดโฟกัสไปจุดใดจุดหนึ่ง นี่ค่ะ เอฟ ซี จะได้สบายตา ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ นี่ค่ะ ไปค่ะ เอฟ ซี ค่ะเดินต่อค่ะ อย่างน้อยก็ ถ่ายให้ เอฟ ซี ดูวันละสองคลิปค่ะ ถ่ายอัปเดตนาข้าวให้ เอฟ ซี ดู วันละสองคลิป แต่ตรงนี้คุมพันน่าจะไปไม่ได้ ไปได้ไหมนะ เดี๋ยวลองเดินดูเนาะ ไม่ค่อยได้เดินทางนี้ค่ะ ลองลองลองย่างเบิ่งดู ขี้ตกขี้ตมบ่เนาะ อึ๊บ โอ้ ไปได้อยู่พี่น้อง นี่ค่ะ อาจจะสะท้อนแสง ก็จะมีรวงสีขาวที่ ไม่สมบูรณ์ ก็อาจจะมีบ้าง นะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ นี่ค่ะ สวยงามค่ะ เอฟ ซี ค่ะ เอา น่าจะสะท้อนแสง สะท้อนแสง กำลังออกรวง สวยงามค่ะ วันนี้ก็เหมือนฝนจะตก ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยค่ะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตาม กดไลค์กดแชร์ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะพี่น้อง คุ้มพันพาพี่น้องมารอเบิ้งเขา สวยงามเหมือนเดิมค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยค่ะ นี่ค่ะ เอฟ ซี ค่ะ สวย สวยงามค่ะ อันนี้เริ่มออกรวงเยอะแล้วค่ะ นี่ค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี มากๆเลยค่ะ โอ้ย งามพี่น้อง อันนี้เป็นแปลงที่สี่แล้วค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ เอฟ ซี ค่ะ สวัสดีค่ะ